นิทาน EQ เรื่องสวิมมี่ สวิมมี่เป็นปลาเล็กตัวจ้อยสีดำที่เป็นที่รังเกียจของฝูงปลาสีแดง ด้วยสีที่แตกต่างจากปลาทั้งปวง จึงมักได้รับการรังเกียจและดูถูกจากเพื่อนๆเสมอ ไม่มีใครยอมเป็นเพื่อนเล่นกับสวิมมี่ เป็นประจำที่ฝูงปลาสีแดงและสวิมมี่จะถูกรังควานจากปลาทูน่าใจร้าย ซึ่งว่ายมาไล่จับกิน ทำให้ต้องหนีกระเจิดกระเจิงไปอยู่ตามซอกหลืบต่างๆ บางตัวว่ายหนีไม่ทัน ก็ต้องตกเป็นเหยื่ออันโอชะของปลาทูน่าใจร้าย แต่สวิมมี่เอาตัวรอดได้เสมอ เพราะว่ายน้ำเร็ว วันหนึ่ง สวิมมี่จึงคิดแผนการขึ้น เพื่อให้ฝูงปลาสีแดงไม่ต้องว่ายหนีอีกต่อไป โดยบอกปลาสีแดงว่า
เพราะเราเป็นปลาตัวเล็กๆ ไม่มีกำลังไปต่อสู้กับปลาทูน่าได้ แต่ถ้าเราช่วยกันว่ายต่อตัวเป็นปลาสีแดงตัวใหญ่หนึ่งตัว แล้วฉันซึ่งมีสีดำก็จะว่ายไปต่อตัวเป็นลูกตาให้ เพื่อลวงเจ้าปลาทูน่าให้กลัวจนไม่กล้ามาอีก
ปลาทั้งฝูงเห็นด้วยกับสวิมมี่ เช้าวันต่อมา เจ้าปลาทูน่าใจร้าย ก็ว่ายรี่มารังควานเช่นเดิม แต่คราวนี้มันต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบกับปลาสีแดงตัวใหญ่กว่ามันมาก ซึ่งก็คือฝูงปลาสีแดงที่สามัคคีและร่วมมือกันว่ายต่อตัวกัน เจ้าปลาทูน่าจึงว่ายหนีไปอย่างรวดเร็ว สวิมมี่ได้รับการยกย่องจากเพื่อนๆ เพราะความเป็นปลาสีดำที่แตกต่างของมันที่ช่วยชีวิตของเพื่อนๆไว้ในที่สุด หลังจากนั้น สวิมมี่ก็ไม่ต้องเป็นปลาที่เดียวดายไร้เพื่อนฝูงอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่ควรรังเกียจคนที่แตกต่างจากเรา เพราะคนแต่ละคนย่อมมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัว